พูดถึงมะนาวพูดถึงส้มสักหน่อยครับนะฮะส้มนะครับจะส้มโอก็ได้นะครับส้มเขียวหวานก็ได้นะครับนะส้มเหมือนกันนะก็ตระกูลเดียวกันนะครับ <laughs> นะ เหล่านี้เป็นเกษตรกรนะครับนะในพืชตระกูลส้มเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือใบเป็นเกษตรกร ผมจะพูดอยู่เสมอนะครับว่าพืชตระกูลส้มนะครับหรือพืชพืชตระกูลที่มีวิตามินซีทั้งหมดนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือใบนะครับนะฮะจัดการเรื่องของใบก่อนทำให้ใบให้เขียวเป็นเกษตรกรนะอันนี้เป็นส้มโอของคุณแม่ทองคำจิตมั่น นะครับนะอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเกษตรกรนะซึ่งแปลงนี้นะครับในเกษตรกรนะครับนะเป็นแปลงที่คุณแม่เนี่ยทำส้มโอเป็นทวายทั้งปี เพราะฉะนั้นเป็นเกษตรกรครับการให้ปุ๋ยของเรา นะครับของคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะให้ปุ๋ยแบบไหนครับก็จะให้ปุ๋ยเป็นสูตรเสมอเป็นเกษตรกรเพราะนะครับคำว่าเสมอก็คือคิดอะไรไม่ออกแค่เสมอไว้ก่อนเป็นเกษตรกรนะ มันดีนะดีไหมครับดีครับแต่อย่างที่ผมบอกเกษตรกรนะครับว่าใช้ให้ถูกที่ให้ถูกเวลาให้ถูกสูตรถูกสถานการณ์เกษตรกรนะ ท่านก็จะได้ผลผลิตที่ดีแต่ถ้าหากว่าปุ๋ยดีแต่ให้ผิดนะครับนะให้ผิดที่ผิด ผิดที่ผิดเวลา นะครับผิดสถานการณ์ผิดสูตรมันก็เกิดปัญหาเช่นเดียวกันครับของคุณแม่ทองคำพี่น้องเกษตรกรครับคุณแม่ทองคำเนี่ยนะฮะ มีปัญหาเรื่องเปลือกหนาพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันครับเหมือนกับมะนาวเมื่อกี้แหละเปลือกหนาครับ ซึ่งแน่นอนครับไม่ให้เปลือกหนาได้ไงครับฝนก็ตกล่ำๆอยู่พี่น้องเกษตรกรนะฮะแต่นะครับอย่างที่ผมบอกแหละครับนะพี่น้องเกษตรกรเราคิดอะไรไม่ออกก็เสมอไว้ก่อนนะครับนะไม่แพ้ไม่ชนะนะไม่แพ้ไม่ชนะเสมอไว้ก่อนพี่น้องเกษตรกรนะ แต่ครับมันมีผลครับมันมีผลกับนะครับนะ ส้มโอนะครับนะที่มันกำลัง เข้าสู่ช่วงของการสร้างเนื้อ นะครับเข้าสู่ช่วงของการสร้างเนื้อเนาะพอเข้าช่วงการสร้างเนื้อหกสิบวันพี่น้องเกษตรกร มะนาวอายุก่อนหกสิบวันนี่แหละครับเขากำลังที่จะสร้างเนื้อนะครับแต่ว่าท่านนะครับนะเอา อ่าอันนี้ไปให้เขานะครับนะไนโตรเจนให้เขาเขาก็เกิดอาการนะครับนะเข้าไปสร้างเปลือกแทนเนาะเพราะนั้นครับพี่น้องเกษตรกรด้วยไนโตรเจนในอากาศมันสูง และก็ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงนะครับเลยทำให้เปลือกมันยิ่งหนาเข้าไปใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรนะครับนะการที่จะทำส้มโอหรือมะนาวเนี่ยนะครับให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับท่านต้องต้องดูนะครับนะเรื่องอากาศให้เป็นหลักนะครับไม่ใช่ฝนตกล่ำๆท่านก็จะให้เสมออย่างเดียวก็ไม่ได้ นะครับเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับนะฮะแต่ใดๆก็ตามปัญหาที่ผมเรียนพี่น้องเกษตรกรไปแหละครับปัญหาเรื่องลายแดงยังคงเป็นปัญหาที่นะครับหนักหน่วงนะครับผมต้องเตือนตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า หลายๆท่านเจอกันเยอะพี่น้องเกษตรกรนะบางทีนะครับนะพี่น้องเกษตรกรบางทีผมลงสวนไปเนี่ยผมก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกพี่น้องเกษตรกร เอาตรงๆนะครับนะทุกวันนี้นะครับหน้าตาไม่ค่อยจะดีพี่น้องเกษตรกรนะไม่ไม่ไม่เหมือนกับวัยรุ่นนะพี่น้องเกษตรกรนะ <laughs> นะไม่ใช่เดินผ่านใบแล้วผ่านยอดอ๋อเป็นมันเป็นไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวนี้มองไม่ค่อยเห็นพี่น้องเกษตรกร นะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรก็ต้องดูเหมือนกันพี่น้องเกษตรกรดูดูแลตัวเองไว้ก่อนนะครับนะเรื่องของไรก็ยังคงต้องดูแลเนาะส่วนเรื่องของนะครับผลผลิตต่างๆก็ให้อาหารพี่น้องเกษตรกรนะอย่างที่เราแนะนำมาแหละครับพี่น้องเกษตรกรใช้สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะครับนะฉีดพ่นนะครับสำหรับคนที่ทำทวายนะครับคนทำทั้งปีแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ทำทั้งปีเราก็ใช้แค่สูตรหนึ่งสูตรสองในช่วงทำใบเข้าสู่ช่วงนะครับทำดอกเราใช้สูตรสองและสูตรสามเนี่ยครับนะ